สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบใบมีดตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นใบมีดขนาด 12 นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นใบมีดขนาด 10 นิ้วนะครับจำนวนฟันก็ 30 ฟันเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้จะทดสอบให้ดูนะครับว่าตัวไหนจะตัดหญ้าได้ดีกว่ากันนะครับ คลิปนี้เป็นการตัดหญ้าเอาไปให้วัวนะครับหญ้าที่ตัดก็เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับนี่นะครับหญ้าแพงโกล่านะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มตัดโดยการใช้ใบมีดตัดหญ้า 10 นิ้ว 30 ฟันก่อนนะครับ นี่นะครับจะตัดหญ้าตรงนี้นะครับ หญ้าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูหญ้าก่อนนะครับ นี่นะครับต้นหญ้าแพงโกล่านะครับ ต้นหญ้านี้ค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับแล้วก็ ถ้ามันเลื้อยแล้วตัดยากนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากใบมีด 10 นิ้วก่อนนะครับ แล้วดูตรงที่หญ้าหนาหน่อยนะครับนี่นะครับผมจะตัดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนใบมีดนะครับ เป็นใบมีด 12 นิ้วนะครับ นี่นะครับ 12 นิ้ว จำนวนฟัน 30 ฟันเหมือนกันนะครับ ใบมีดยังไม่เข้าล็อกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใบมีด 12 นิ้วนะครับ เดี๋ยวไปลองฝั่งหญ้าสั้นดูบ้างนะครับ นี่นะครับ จากที่ได้ทดสอบตัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ฝั่งใบมีดตัดหญ้า 12 นิ้วนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ ส่วนใบมีดตัดหญ้า 10 นิ้วก็คือฝั่งตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวใบมีดตัดหญ้า 12 นิ้วจะตัดได้ค่อนข้างที่จะเร็วกว่าตัวใบมีด 10 นิ้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหญ้าก็ ขาดดีกว่าใบมีด 10 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นใบมีด 10 นิ้วนะครับหญ้าจะ ถ้าเป็นหญ้าล้มนะครับ มันจะพันนะครับ แต่อันนี้ถือว่าไม่ค่อยหนามากนะครับ แต่ถ้าเป็นหญ้าหนามากนะครับ มันจะพันใบมีดนะครับ ทำให้ หญ้าขาดไม่หมดนะครับ สมมุติว่ามันล้มแบบนี้นะครับ มันล้มเลื้อยแบบนี้นะครับ เรา จะตัดไม่ได้โดนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตัดชิดดินไม่ได้นะครับ บางทีมันก็เลื้อยติดดินไปเลยนะครับ ถ้าเป็นหญ้าตรงๆก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ใบมีดตัดหญ้า 12 นิ้วนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ จะตัดได้ดีกว่าใบมีด 10 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ใบมีด 12 นิ้วตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับสองตัวนี้ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ